เอา งานนี้ไม่ยอมกันแล้ว สาย ทำหากินกับลูกค้า เขาว่ามีแต่แข่งทางเรียบ อันนี้แข่ง ไถผาน <laughs> เอา สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ X <laughs> วันนี้ก็มาดูนี่ฮะ สูบเดียวผ่านหก แข่งกันแล้วครับ น้ำหนัก 120 โลครับ น้ำหนักไปถึง 100 โล เอ้า เฮ้ย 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 ไปแล้ว ไปแล้ว ตามเขาให้ทันดิ <laughs> เข้านะครับนี่เข้าลึกมากเลยเนี่ย เข้าลึกมากครับ ก็แบบนี้ไม่ต้องย่ำแล้วเนี่ย เอากระดานมาลูบก็หว่านข้าวได้เลย ดูดิ ดูครับ รอยขี้ไถ สาดแบบนี้เลยอ่ะ โอ้ มาแล้ว เป็นยังไงตาดูแล้ว ได้
เอาลูกเอ็กขับยังน้อยไปลูกตาดิ13
แบบ ผ่านหกทางนั้นอันนี้กว้างเท่าไหร่พี่
อันนี้มันกว้างอยู่1.86 เมตรครับ
เมตร 86 เมตร 86นะทุกคน
ไปเหยียบ ครับ8 ใบ 8 ใบตัวนี้ มันต้องเพื่อหนาโล่มๆเลยครับ8
อันนี้
ใบทำได้ต้องเป็นนาสายอย่างแถวบ้านผม
อย่างเงี้ยดีแบบไหน
ครับ
อะไรนะอนาคตช่างนั้นบอกว่าอะไรนะ
อนาคต 12 ใบครับ
12 ใบ
2 ใบครับแต่เอาไว้ไถนาแห้งอย่างเดียว
12 ใบ
เอาไว้ไถนาแห้งกับไอ้ที่ว่าพวกเขาทำสวนนะ
น้ำหนัก
ที่เอาไว้ซอยดินในร่องให้พ่นนะ
แบบนี้ราคาเท่าไหร่ช่างนั้น
ตัวนี้หรือตัวใหม่
ตัวนี้อ่ะตัวผ่านหก
อ๋อตัวนี้ 18,000 บาทครับ
18,000 บาท มีของแถมมีร่ม
มีร่ม
แล้วก็มีกระติกน้ำ
มีล้อมีกระติกน้ำ
มีร่มมีล้อ
เดี๋ยวแถมท่านั้นไปขับให้ดูด้วย
มีกระติกน้ำแล้วแถมช่างนั้นไปขับให้ดูด้วยผมก็ต้องไปขับทุกที่อ่ะพี่ <laughs> รับส่งทั่วประเทศไหม
เจ้าของน้าบอกว่าลองให้
รับส่งทั่วประเทศครับ
รับส่งทั่วประเทศนะครับผม
ราคาก็อยู่ที่หน้างานด้วยครับ
อยู่ที่หน้างาน
ไกลๆว่ากันอีกทีนึง
ก็ถ้าคนส่งไปนี่ตามระยะทาง
ครับตามระยะทางครับ
ครับผมตามระยะทาง ฮะ
เราตก
ไหน
ตั้งทำนาด้วยเปล่าเนี่ย ช่วยได้ของพ่อเฉย
นี่ครับ
แต่ไม่ได้ทำเป็นอาชีพหรอกก็คือไปช่วยคนแก่อย่างเดียว ที่ผมทำนี่ผมมาช่วยพ่อเนี่ยก็หารถปั่นไม่ได้ผมก็เลยทำผ่านเองเลย ช่วงจังหวะงานยุ่งมันยุ่งกันหมดไงเราก็จะทำเขาก็จะทำเนี่ย
อันนี้กี่ไร่เนี่ยขึ้นเนี่ย
อันนี้กี่ไร่ครับนั้น
8 ไร่
18 ไร่
โอ้
18 ไร่นี่ถ้ายังมันนี่จริงนี่ปักกัน2 ชั่วโมงแล้วก็คือน่าจะประหยัดน้ำมันกว่าเดิมแน่นอนก็คือไปร้อยเดียวก็คือจบเลย
สองวัน ใช่ ไปรอยเดียวจบเลยอันเนี้ย อันนี้ จะครึ่งแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเอง
นี่ปลาไปครึ่งแห้งเลยวะ
ครึ่งเองแล้วอ่ะ
แล้วประเด็นมันด้วย
ประเด็นมันด้วย
เขาถูกใจเขาไม่ลงจากรถเลยอ่ะ
เขาถูกใจเขาไม่รู้จะ
ตัวนี้ไม่ได้ขวด
ถ้ากวดไม่ทันผ่านละ
นี่ รถไถจอดล้อปั่นสงสัยว่าจะไม่ได้ปั่นแล้วเนี่ย <laughs> น่าจะไม่ได้ปั่นแล้วอ่ะ
รับจ้างมาเลยนะ
ช่างนั้นผ่านอันนี้หมักอีดีดได้ไหม
อะไรนะ
หมักอีดีดได้ไหม
โอ้ได้ครับ
ได้เหรอ
นี่ลุงเขาก็หมักยีดีนะ
หรอหมักอีดีดไว้
หมักยีดีเพราะลุงบอกต้องทำเดือนนู่นพฤศจิกา
อ๋อ อ๋อโอ้นี่น้ำมันมา
ธันวา
น้ำมันมา
น้ำมันมา นี่เขาก็ไถหมักยีดีไว้เดี๋ยวน้ำมันเริ่มท่วมทุ่งแล้วลุงบอก3 วันที่แล้วน้ำยังไม่ขนาดนี้เลย
หมักนี่ ใช่ อ๋อมาเร็วนะเนี่ย
เนี่ยลุงบอกที่แรกปิดไว้นะ
อ๋อ
มันขึ้นวันเป็นคืบเลย
โอ้โห
น้อยมันจมน้ำซะหน่อย
เอามาอีก3ชุดไปเขาไม่ลงแล้วนะ ดูไปเบารถมากอ่ะ
นะถ้าไม่หนักนะถ้าแก ไม่หนักนะ ไป
มันหลวมอยู่แล้วนะ แต่ไม่ต้องสืบกับความเละลงโบกไปเลยอะ
ช่างนั้นสามารถเอาลงลึกกว่านี้ได้ไหม
ขึ้นอยู่กับรถนะครับ
ไม่สามารถพาผ่านลงลึกกว่านี้ได้
ขึ้น ใช่ครับ เพราะนี่มันก็ลงถึงกระทู้แล้วนะ
อ่า
กระทู้มันถูดินแล้วอะ
อ่า
ถ้าลึกไปกว่านี้ก็ไปไม่ได้นะเพราะว่ากระทู้มันจะไปดันกับดิน
อ่า
เนี่ยข้างขนานะ
ดูดิ อู้
เนี่ยข้างขนานะ
ข้างคณะข้างคณะ ไปดูข้างคณะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ